ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมเนาะอ่าบ่าวอีสานเอาบางส่วนบางตอนจากทางไลฟ์สดของพ่อกานต์ชัยมาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งวินาทีที่ แม่รัตนาภรณ์นะครับผมเนาะอ่าโอนมาลัยแสนให้อีหล่าน้อยเฮา ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมเนาะที่ support และก็ฮักลูกสาว น้อยเฮาก็มาขอบคุณในไลฟ์สดด้วยกันนะครับผมเนาะด้วยบทเพลงลำเพลินเพราะๆจากอีหล่าน้อยเฮา บรรยากาศบอกได้เลยพี่น้องม่วนซื่นโฮแซวมีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้ม FC ที่นั่งเบิ่งผ่านหน้าจอนะครับผมเนาะ ยิ้มตามกัน จนแขวแห้งพี่น้อง ภาพบรรยากาศเนาะครับผมเนาะจะเป็นแบบใด อ่าแล้วพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ อ่าเสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มเนาะครับผมเนาะน่าฮักปานใด อยากให้พี่น้อง FC หล้าน้อยเบิ่งคลิปนี้ไปนำกันนะครับผมเนาะมีความสุขไปด้วยกันพี่น้องท้ายคลิปยังมีสรุปยอดนะครับผมเนาะมาลัยในค่ำคืนที่ผ่านมา มาลัยรวมของอีหล่าน้อย ในวันเปิดฤดูกาลตอนนี้ยอดไปที่เท่าไหร่แล้วรับชมได้ ท้ายคลิปพี่น้องไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันครับผม
ดีใจแทนอีหลาอ๋อ
บึ้มเนาะพอการใช้จนสั้นรถแล้ว
โอ้ยผมเคยเห็นจักเสือเนาะ
ผู้จัดการครับผม
โคตรตื่นเต้น
เคยเห็นไลฟ์สดหาเมินอันนี้แสน
เออ
นั่นแล้ว คือบึ้มเดียวมากแสนหนึ่งคนเดียวเลย
โอ้โห บึ้มเดียวเลย
เปียง
คุณพี่รัตนาพร
มีมีมีคนโอนมา
หนึ่งแสน
ขออนุญาตเอิญเพนว่าคุณพี่
หนึ่งแสนครับ
ปังเดียวเลย
โอ้เพิ่นอาจจะยังสิเป็นวัยรุ่นอยู่
มาลัย มาลัยให้อีหลานะครับ
คนลุกวาบเลยพี่น้อง
คุณพี่รัตนาพรแสนหนึ่ง
เป็นไหน
ป้าดคือเลขาดีแท้
อีหยังก็อีหยังก็อีหยัง
ผมเป็นเลขา
บริการบริการ
ก็บ้าอีหยังก็
กุมารทอง
อยู่
เฮ้ย
เพิ่นอยู่ลำพูนอ๋อเพิ่นอยู่ลำพูนว่าซั่น
อง องครักษ์โอ้อยู่ลำพูนขอบคุณครับ
โอ้คนอยู่ลำพูนอ๋อ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
แสดงว่าอยู่ใกล้ๆอำพล
ทำไมล่ะ
อำพลลำพูนเลย
ลำเพิ่น <laughs> คุณหาให้สิครับ
ไปแล้วบอ
กำลังเงียบลำพูนโอ้ขอบคุณหลายๆ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
อ๋ออยู่ลำพูนอยู่อยู่เหนือบ่
ครับผม
ป๊าดโอ้ยเนาะ
ฮะ ให้เงินแสนหนึ่งเนี่ยไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
เออ
พี่สมพรหนึ่งร้อยคะแนนโอเคขอบคุณครับ
แน่นอน ต้องต้องมีอะไรที่สมพงษ์กันแน่นอนนะครับผม
ต้องมีอะไรที่แบบว่า ไม่ธรรมดาน่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกหัวใจนะครับ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับ ขอบคุณแทนอีหลาเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดอีหลาผ่านมาก็เดี๋ยวจะให้มาออกไลฟ์เนาะครับผมขอฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกแพลตฟอร์มเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับอ่าเอ้ย
พี่สุวิทย์พี่สุวิทย์ห้าร้อยคะแนนขอบคุณหลายๆครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แสนกว่าแล้วไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมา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 
ไปเลยแสนกว่าแล้ว แสนกว่าแล้ว
เอาเอาคือบ่มีอุ๋งอิง
มาแล้
โอ้มา
ว
เอา
อีหลาคือ
มาแล้วครับพี่น้อง
โอนมาให้
ดีใจมากขอบคุณมากมายครับ
ช็อกมากอ่ะ
นี่ครับ
แทบช็อก
หนึ่งแสนหัวใจ
หนึ่งแสนคะแนน
ปาด
ตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
อันนี้ทีมเวิร์กใหม่ของพ่อกันใช่บ่นี่จ้ะ
แมน
แมนแมนแมน
แม่พ่อการใช้
กีฬา ที่แสนสามลงมาดิ
เจ้าแนวเศร้า
มือ
ไหนล่ะโทรศัพท์อยู่ไหน
มือ มือขวามือซ้าย
<laughs>
บริการครับบริการ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
บริการ
บริการบริการ
มาลัยที่โอนให้อีหลาเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ อีหลาก็จะพัฒนาเจ้าของหลายๆแล้วก็ สิพยายาม
พี่หมอนอิงขนมจีน
สร้างความสุขให้พ่อพ่อแม่ FC ได้เบิ่งทุกฤดูกาลแล้วก็ทุกมื้อเอาเป็นทุกมื้อดีกว่า เพราะว่า น่ะเต็มร้อยปีนี้
เอ
เอ้
อ
ยสุดยอด
อัน
แสงสีเสียงเป็นไง
เสียงที่เสียง
สุดยอด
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 ตอนนี้เหลือแค่แสนกว่าๆก็ถึงล้านแล้ว
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าก่อน
ได้ล้านหัวใจแล้ว
ก่อนสิไปใส่มาใส่กันจักเพลงหนึ่ง
ดันให้ถึงล้านเลยครับผม
เพลงหนึ่ง ลองเพลงหนึ่งให้พี่น้องฟัง
เพลงหยัง
อ่ะ
เพลงยังก็ได้
อ่า
เพลง
จักกร
ลำเพลินลำเพลิน
ลำเพลิน
ตีกลองน้ำ
ลาพอแต่มาถึงกำหน้าที่ทำเอาไหม ลาพอแต่มาถึงกำหน้าที่ทำแม่น้ำใหญ่ นางสิลาบเครื่องลง นางสิปงเด้อเครื่องไว้ลงร้อยเล่นแม่นาที ละเอิญใส่กระเทยสารคามกำพุ่น เอิญใส่กระเท
เออเออเออ
ย สารคามกำที่มาลอยลองไปน้ำกันเออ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 
นี่ก็เท่ๆคุ้ม
เล่นพนันนกินหัว เล่นมะกูนกินหางมาไล่กันเอออยู่ใน น้ำเออ โอ้ยเด้ชายมาเห็นอายชายงามบ้านเพิ่นมาเห็นอายชายงามบ้านเพิ่นโต๊ะกระเทินอย่าพออย่าขอเบาแก่พันบ้านอยู่กำเขตทินแดนใดมีคนจองหัวใจไปเนาะคุณพี่มาเมื่อนี้มีคนคุ้มหรือบ่มาเมื่อนี้มีคนคุ้มหรือบ่คันบ่มีแล้วก็อย่าขอเบาเกียพันตัวฉันนี้ยังเป็นโสด
อาเสียอามล้
เฮ้ยอะ
ได้โปรดพิจารณา ยังลำหาเลี้ยงชีวา ยังลำหาเลี้ยงชีวาจากบ้านมังมาด้วยใจอาวรณ์ว่าจนเราต้องทนทุกข์ยากลำบากอดหลับอดนอนจากบ้านมานกไก่คอนจากบ้านมานกไปคอนไปสีสะออนแล้วไว้เป็นแฟนไปสีสะออนแล้วไว้เป็นแฟ
ตึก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 แช่
น โอสแมนสายตามาใจโอสแมนสายตามาใจเป็นแรงใจอีน้องย่ำเบาลงก่อนเป็นหมูย้อนจากน้อยยังดีมีไม่ตีรักใจอย่าไรนางลงหันคนไก่บ้านไก่เมืองต่างต่อคนไก่บ้านไก่เมืองต่างต่อคุณลบรอจึงอายหาไว้เฮ็ดแนวเห็นแล้วอย่าให้อกหักเฮ้ลงรักตั้งแต่แรกเจอ
เฮ้ยอะ
หากว่างขอจ้องใจเธอมีไผเลอเออและแฟนเธอมานำ
ตึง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 ตึกตึก
เอาบ่ละเอาบ่ละอายเอาได้ละบ่สาวหมอลำเสียได้อายบอกว่านำเสียได้อายบอกว่านำอกสาวหมอลำมันต้อยต่ำเหลือเกินมันพอกระเทินนอสาวหมอลำมันพอกระเทินนอ สาวหมอลำตีกองน้ำลอยลงคนเดียวเดี๋ยวหาคนลอยน้ำบ่ทันไผพ่อมีไปนอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มีไปนอหัวใจว่างอยู่ ลืมแล้ว
เอา
ขาดพุดเลยวันนี้ โอ้ยสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ยอดหลาย
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งเท่าไหร่น่ะ
วันนี้
หก
หกพันสี่ร้อย
หกพันสี่ร้อย
ที่รัตนา
ขอบคุณทุกหัวใจนะครับผม
ขอบคุณทุกดวงใจนะครับ
น่าจะจากลำพูน
ใช่จาก
โอนมาคนเดียว
หนึ่งแสน สุดยอดครับผม
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
หนึ่งแสน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเฮ้เฮ้ขอบคุณค่ะโย
อยากเห็นมาลัยเงินล้านเนาะ เลขแสนกว่าๆนะ
อ่อนอ่อนอ่อน
เอาอย่างนี้ ถ้าไม่ถึงแสนที่เหลือก็เซเอ็มกับเซีอาร์มคนละครึ่ง
เอ๊
คือหัวครับไงแต่ว่าดีมากหวัดว่ากล้าว่าวแม่ มาใหม่ๆเขินหลายแม่ทุกคนนี่คือหัวครับไง
เราเปลี่ยนไปแล้วไง
หัวว่าแวงไป
แล้วใช่ครับผม
โอ้ยข่อยเมื่อยดิ
ครับ
คิดว่ากับบางทีคิดอย่างเรียนนั่นอยากอายตอนไปไทยมันยิงนะแม่
ยูงี้แม่มือสั่นเนี่ย
ยอดเข้ารัวๆเลย
ถ่ายได้สองนาทีกับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่าย
ยอดเข้ารัวๆเลย
ตอนนี้ยอดเข้า
เดี๋ยวแหละขออนุญาตไปซ้อมโซ่ต่อกันด้วยจ้ะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
แปดแสนห้าหมื่น
เขาบอกแล้ว
หกสิบหก
ศูนย์หกหกคะแนน
คะแนน
แปดห้าศูนย์โอเค ปิดยอดครับพี่น้อง
โอ้ย
แปดแปดห้าศูนย์หนึ่งหกหกอันนี้ถูกต้อง